Muukana เองจ้า แล้วนะคะ วันนี้ฉันจะมาเล่นเกอิชา เกมนี้จะมันจะฮาขนาดไหน งั้นไปรับชมในเกมกันเลยค่ะ และตอนนี้เกมก็ได้เริ่มมาเป็นที่เรียบร้อยกับด่านไชน่าทาวน์ ทางด้านเกอิชาจะเดินไปหาคนแล้วนะจ๊ะ คนอยู่ไหนเอ่ยตรงนั้นใครปั่นอะ โอ้นายอีฟ นายอีฟ นายอีฟนายอีฟกลับมาก่อน กลับมาเกอิชาก่อน นายอีฟนายอีฟพุ่งไม่ได้แล้ว บินไปหาผู้ชายกลับมานี่ กลับมานี่นายอีฟโอ้โหชาติตีไม่โดนอย่าบอกโดนไหมไม่โดน ไม่โดนไม้ ฉันยังไม่ตายอ้าวหายอ้าว อ้าวเสือหาย มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน <laughs> บิงมาตีเลยละกัน ไปไหนเอ่ยนายอีฟ นายอีฟ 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 อ้อ แม่โดนพับไม้ฉันโดนพับไม้ อีห่างไปเลย นายอีฟ พุ่งอ้าวพุ่ง มันมองหน้า มองหน้าแม่เหรอ กลับมานี่นะอีฟ โอเคแม่ไม่ไล่ลูกละ ไล่ยาก โอ้ โอ้ตีไม่โดน เอ้าปลาผีเสื้อโดนได้ไงเนี่ย อ้าวโดนได้ไงอ้าวเกมตีโดนได้ไง hitbox มหัศจรรย์นั่นเอง โอ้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 ค้างค้าง ไอ้พวกนี้มารังแก ไอ้พวกนี้รังแกแม่ โอ้ ขยันมองหน้าแม่กันจังเลยโอ้ แม่โดนดูด เอาสิ มองหน้าแม่สิ เดินไปไหนอะเดินไปไหนอะมองหน้าสิมองหน้า อ้าวทำไมไม่มองหน้าเหรออ๋อมองหน้าแล้ว มอง ตีไม่โดนได้ไง มันตีไม่โดน ทำไมแม่ตีไม่โดนแม่แขนสั้นขนาดนี้เลยเหรอ ล้มไปแล้ว ใครมันพังเก้าอี้แม่ อีคนสวนอีเอมมา ซ่อมเก้าอี้อีกแล้ว มานี่ เมื่อกี้แม่เห็นเอมม่าใช่ไหมเอมม่า เอมม่าหล่อนอ้อหล่อนเอาโล่คุณพ่อ เอมม่า อะ พุ่งติด มานี่เอมม่า โอ้โหพับ เอมม่าเอมม่าจะตามบล็อกเพื่อนเหรอเอมม่า ถ้าเอมม่าตามบล็อกเพื่อนแบบนี้ งั้นก็มาตายแทนเพื่อนเลยละกันเอมม่า ตอนนี้เมนเกอิชากำลังร้องไห้กันทุกคนแล้ว และมันก็จุดเอมม่า และมันตีโดนโล่ เอมม่า อะ ว้ายเอมม่า ตีไม่โดนได้ไง เกยฉ่อยเขตสั้นขนาดนี้เลยเชียว เอมม่ามองแต่มองหน้าอย่างเดียวไม่มองหลัง ทำไมเกยฉ่อยมันแขนสั้นนะฮะ แล้วก็โดดตีล้มไปเลย ไอ้พวกนี้ไม่ยอมออกประตูกันเอง ดูจับนั่งไปซะ เอมม่าพังเก้าอี้แม่อีกแล้วเหรอ อย่านะเอมม่า เอมม่าเธอช่วยให้เพื่อนตายเร็วนะเอมม่า แต่เอมม่าใช้ลุกเองไปแล้วสินะ งั้นก็ล้มไปอีกสักรอบเฮ้ไอตรงนั้นน่ะเห็นนะ มาทำไร มาเอาไร มาเอาไรนั่งลงไป เปลี่ยนที่สองแล้วสินะ อย่ามาช่วยเพื่อนโอ้กระตุกโอ้ข้างโอ้ โอ้ข้างแก้ว มาเอาลาย เอามีท้ายเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ ท้ายหมดหน้าประตู หมดหน้าประตู อ้าวชิบหาย <laughs> มันออกประตู เอ้าทำไมโล่มันยังไม่แตก และเกชาก็แพ้ แล้วก็แพ้ แม่ยังมันอยู่งั้นไปรับชมอีกเกมกันเลยละกัน โอเคเสียงกลับมาปกติก่อน ตอนนี้เจอโอ ตัวน่ากลัว เล่นตัวอะไรดีวะ เล่นแมรี่ ฉันจะเล่นแมรี่ ถามว่าตอนรีวิว skin นั้นมี skin จริงไหมมีเนี่ย แต่ไม่ใส่ ชอบ skin นี้มากกว่า แมรี่ชอบ skin นี้ โอ้ ตัวน่ากลัว อย่าไปจั่ว ไปค่ะ อย่าไปจั่ว และตอนนี้เกมก็ได้เริ่มมาแล้วกับด่านโรงงานผลิตอาวุธ ทำไมต้องเป็นด่านเนี้ย <laughs> อยากติดด่านนี้เลย ไปค่ะเดินตามหาเซอร์ ไปต่อ มีคนอยู่แถวนี้ไหม มีคนอยู่จุ้ย มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ใครเชื่อมาแถวนี้น่ะพังทิ้งไม่เชื่อ เธอคิดว่าเธอเนียนจริงๆเหรอเธอไม่เนียน <laughs> มีคนโป๊ และเสกกระจกตีเสกกระจกตีโดนแล้ว มานี่ จิกหัวขึ้นมา ไปค่ะ จิกหัวเอาไปตีไปค่ะ เอาโอ้โอ้โอ้ ไปค่ะนั่งตรงนี้เลย เหมือนฉันเห็นเงานะ ตาฝาดเลย มีใครปั่นไหมเอ่ย นี่ไม่มีใครปั่น ฉันเห็นเงา นี่ตีไม่โดน แมรี่ตาเหล แมรี่ตาเหลนี่ เอาดิช่วยเพื่อนสิ ฉันยื้อ เอาตีโดนเก้าอี้โอ้ ไอ้นี่บล็อกเพื่อน โอ้โหมีลูกไม้พับทุกไม้โอ้โห เหลือให้เพื่อนเล่นบ้าง โอ้ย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  เอาแม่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 บิ๊กติดแม่บิ๊กติด แม่บิ๊กติด โอ้โห ไม้หมดแมป ไปไหน ทำไมนี่มันจุกเก่งจังเลยโอ้โหไม้ไม่ต้องเหลือแล้ว หมดแมปแล้วตอนนั้น ยังจะวิ่งไปที่อื่นอีก กระจกกูดาเสร็จละ เตก เตกแล้วตี ไม่ไหวแล้วตีธรรมดาแล้ว อ๋อ ช็อตอะไรอะช็อตอะไรอะ อับพับให้หมดอับพับให้หมดมีแค่ไหนพับให้หมดไม่ดูทาง พับให้หมดใช่ไหมแล้วพัง พัง พังให้หมดอะแถวนี้มีใช้เหรอพังให้หมดไม่ต้องใช้ โอ้โหตอนนี้เหลืออยู่2เครื่องเหรอ โอ้ไม่นะ ตานี่จะแพ้อีกรอบแล้วเหรอ อ๋อมันมาวางรูปให้แม่ดู มันมาวางรูป แม่ไม่อยากดูรูปแม่อยากฆ่าคน หน้าด้านอีนี่เธอเลอ ไม่โดนได้ไง ทำไมไปตีไม่โดนช็อตที่ควรโดนเสือกไม่โดน ช็อตที่ไม่ควรโดนโดนตลอด นี่เน่เฮ้จะช่วยกันเหรอมันจุด เอาไว้นั่นดีกว่าไอ้นั่นของหมดแล้ว ของหมดแล้ว บิง <laughs> บิงมาตบแบบสวยๆมานี่ ป่วนจังเลยฮะไอตัวเนี้ยฮะ ป่วนนักก็ขึ้นมาอ้าวไม้ตรงนี้ยังไม่พัง ไหนมีใครจะมาช่วยแกหรือเปล่า โอ้ โอ้ติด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 โอ้ติด พังไม้ไป ไหนมีใครจะมาช่วยแกไหม มันมีหู แล้วไหนตัว ทำไมมันมีหูเอาหูหาย มันเดินออกประตูแน่มันไปออกประตูแน่นอน มีไหม เอ้าไม่มีเอ้าประตูนู้น <laughs> โอ้ โอ้แล้วก็เสมอค่ะ เอาล่ะแค่นี้แหละ เอาล่ะทุกคนอาจจะชอบคลิปนี้ไหมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าเมลี่ขอเศร้าแป๊บไปละบ๊ายบายสวัสดีจ้า